สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งในเรื่องเล่ายามราตรี ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวลี้ลับเขย่าวขวัญที่อาจเกิดขึ้นจริง ใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด คืนนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่บรรยากาศวังเวงที่ซ่อนอยู่ในเมืองที่มีเสน่ห์อย่างเชียงใหม่ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าในคืนนี้ เป็นประสบการณ์ตรงของคุณมุกและแฟนหนุ่ม ที่ได้เจอกับโปรโมชั่นห้องพักราคาถูกของโรงแรมไม้เก่าแก่แห่งหนึ่ง แต่ราคาที่แสนถูกนั้นอาจต้องแลกมาด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด และเสียงลึกลับที่ตามหลอกหลอนในยามวิกาล เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เสียงลากของหนักๆที่พวกเขาได้ยินนั้นคืออะไรกันแน่ และทำไมโรงแรมที่ดูเหมือนจะเงียบสงบแห่งนี้ ถึงได้ซ่อนปริศนาที่หาคำตอบไม่ได้เอาไว้ อย่ารอช้าเลยครับ เตรียมตัวให้พร้อม ปิดไฟให้มืด แล้วมาฟังโรงแรมเก่าที่เชียงใหม่ไปพร้อมๆกันในเรื่องเล่ายามราตรี คุณมุกเล่าว่า ตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบเข้าไปในล็อบบี้ของโรงแรม บรรยากาศก็แตกต่างจากโรงแรมทั่วไปอย่างสิ้นเชิงครับ แทนที่จะเป็นความคึกคักและเสียงพูดคุยของผู้คน กลับเป็นความเงียบสงัดที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ แสงไฟสีส้มนวลที่ส่องสว่างเพียงเล็กน้อย ยิ่งขับเน้นให้เห็นถึงความเก่าแก่ของเฟอร์นิเจอร์ไม้ที่วางเรียงรายอยู่ ทั้งโซฟา โต๊ะ และตู้โชว์ต่างๆ ล้วนมีร่องรอยของกาลเวลาให้เห็นอย่างชัดเจน พนักงานต้อนรับชายวัยกลางคนที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ ก็ดูเหมือนจะเป็นคนเดียวที่ประจำอยู่ที่นี่ในเวลานั้น เขาไม่ได้แสดงท่าทีต้อนรับที่กระตือรือร้นนัก เพียงแค่ยื่นกุญแจห้องให้พวกเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉย หลังจากเช็คอินเสร็จ พนักงานคนนั้นก็เดินนำพวกเขาไปยังบันไดไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดอาดทุกครั้งที่เหยียบย่าง เพื่อขึ้นไปยังห้องพักที่อยู่ชั้นบนสุดของโรงแรม ระหว่างที่เดินขึ้นบันได คุณมุกสังเกตว่า ผนังโรงแรมประดับประดาด้วยรูปภาพเก่าๆมากมาย ทั้งภาพถ่ายบุคคล ภาพวิวทิวทัศน์ของเชียงใหม่ในอดีต และภาพของตัวโรงแรมเองในยุคสมัยที่ยังรุ่งเรือง แต่ละภาพดูเก่าจนสีซีดจาง และกรอบรูปก็มีฝุ่นจับหนา ทำให้บรรยากาศดูขรึมขลังและแฝงด้วยความเงียบเหงา เมื่อมาถึงชั้นบนสุด ซึ่งมีห้องพักอยู่เพียงไม่กี่ห้อง พนักงานก็ชี้ไปยังห้องของพวกเขาที่อยู่สุดทางเดิน หลังจากที่พนักงานคนนั้นเดินจากไป คุณมุกและแฟนหนุ่มก็เปิดประตูเข้าไปในห้องพัก ภาพที่ปรากฏตรงหน้าก็ยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกประหลาดใจ ห้องพักมีขนาดใหญ่กว่าที่คิดไว้มาก แต่การจัดวางเฟอร์นิเจอร์ดูห่างเหินและไม่เป็นสัดส่วน เตียงไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงกลางห้อง ผ้าม่านสีน้ำตาลเข้มปิดสนิทจนแสงสว่างจากภายนอกหลอดเข้ามาได้น้อยมาก ทำให้บรรยากาศในห้องดูมืดมิดและอับทึบ ถึงแม้จะมีกลิ่นอับของไม้เก่าและความชื้นเล็กน้อย แต่โดยรวมห้องพักก็ยังดูสะอาดสะอ้านดี คุณมุกพยายามคิดในแง่บวกว่า โรงแรมอาจจะเน้นการอนุรักษ์บรรยากาศเก่าแก่มากกว่าความสะดวกสบายที่ทันสมัย พวกเขาจึงตัดสินใจเก็บสัมภาระแล้วออกไปสำรวจเมืองเชียงใหม่ในช่วงกลางวัน โดยหวังว่าเมื่อกลับมาในตอนเย็น ความรู้สึกไม่สบายใจนี้จะจางหายไป เมื่อกลับมาถึงโรงแรมอีกครั้งในตอนกลางคืน บรรยากาศก็ยิ่งดูเงียบสงัดและวังเวงกว่าเดิมหลายเข้าครับ แสงไฟในโถงทางเดินดูสลัวเป็นพิเศษ ทำให้เงาของพวกเขาที่ทอดยาวไปตามพื้น ดูน่ากลัวอย่างประหลาด คุณมุกเล่าว่า เธอไม่เห็นแขกคนอื่นเลยแม้แต่คนเดียว ราวกับว่าทั้งชั้นบนสุดนั้นมีเพียงพวกเขาสองคนเท่านั้น หลังจากอาบน้ำและเตรียมตัวเข้านอน พวกเขาก็ปิดไฟแล้วล้มตัวลงนอนบนเตียงไม้หลังใหญ่ ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางทำให้แฟนของคุณมุกหลับไปอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับคุณมุกแล้ว เธอกลับรู้สึกกระสับกระส่ายและนอนไม่หลับ อาจจะเพราะความไม่คุ้นเคยกับสถานที่ หรืออาจจะเพราะบรรยากาศที่เงียบจนเกินไป มันทำให้เธอได้ยินเสียงเล็กๆ น้อยๆ รอบตัวได้ชัด ทั้งเสียงไม้ลั่น และเสียงลมที่พัดกระทบหน้าต่าง เมื่อคุณมุกกำลังเคลิ้มเคลิ้มใกล้จะหลับนั่นเอง เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ทำให้ต้องตื่นเต็มตาทันที มันเป็นเสียงครืด ครืด เหมือนมีคนกำลังลากของหนักๆไปตามพื้น เสียงนั้นดังมาจากข้างบน เพดานห้องของเธอโดยตรง ตอนแรกเธอก็คิดว่าอาจจะเป็นพนักงานโรงแรมกำลังทำความสะอาดหรือย้ายของ แต่พอนึกขึ้นได้ว่า พนักงานต้อนรับบอกกับพวกเขาว่า ห้องของพวกเขาอยู่ชั้นบนสุดแล้ว เสียงนั้นมันจะมาจากไหนได้ เธอปลุกแฟนหนุ่มให้ตื่นขึ้นมาฟังเสียงนั้นด้วยกัน ตอนแรกแฟนของเธอก็งัวเงียและคิดว่าเธออาจจะหูแว่วไปเอง แต่แล้วเสียงครืด ครืด นั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังและชัดเจนกว่าเดิม จนพวกเขาทั้งสองคนได้ยินตรงกัน แฟนของคุณมุกพยายามปลอบใจว่าอาจจะเป็นเสียงท่อแอร์เก่าๆ หรือเสียงอะไรสักอย่างจากดาดฟ้า แต่คุณมุกกลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เสียงนั้นมันฟังดูเหมือนเสียงลากขาโต๊ะ หรือขาเตียงไม้หนักๆไม่เพี้ยนเลย เสียงนั้นดังอยู่เป็นระยะระยะนานเกือบสิบนาที ก่อนที่จะเงียบหายไปในที่สุด คืนนั้นทั้งคืน คุณมุกแทบจะข่มตาให้หลับลงไม่ได้เลย ความรู้สึกไม่ปลอดภัยและความสงสัยมันก่อตัวขึ้นในใจของเธออย่างรุนแรง เช้าวันรุ่งขึ้น คุณมุกและแฟนตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สดชื่นนัก โดยเฉพาะคุณมุกที่แทบไม่ได้นอนเลยตลอดทั้งคืน เธอยังคงคาใจกับเสียงลากของที่ได้ยินเมื่อคืน และมันก็กลายเป็นหัวข้อสนทนาแรกของพวกเขาทั้งสองคนในตอนเช้า แฟนของคุณมุกพยายามหาเหตุผลต่างๆ นานามาอธิบาย เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นเสียงเครื่องปั๊มน้ำบนดาดฟ้า หรืออาจจะเป็นเสียงกิ่งไม้ใหญ่ๆ ที่เสียดสีกับหลังคาเวลาลมพัดแรง แต่คุณมุกก็ยังไม่ปักใจเชื่อ เพราะเสียงที่เธอได้ยินมันชัดเจนมากว่าเป็นเสียงของที่อยู่ข้างในอาคาร ไม่ใช่ข้างนอก ก่อนที่จะออกไปเที่ยวตามแผนที่วางไว้ คุณมุกตัดสินใจที่จะลองไปสอบถามกับพนักงานต้อนรับที่เคาน์เตอร์ดู เผื่อว่าจะได้คำตอบอะไรที่ทำให้สบายใจขึ้นบ้าง พวกเขาเดินลงไปที่ล็อบบี้ และก็ได้พบกับพนักงานชายคนเดิมที่เจอเมื่อวานนี้ เขากำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เงียบๆคนเดียว คุณมุกรวบรวมความกล้า แล้วก็เดินเข้าไปถามอย่างสุภาพว่า ขอโทษนะคะ คือพอดีเมื่อคืนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงดังมาจากข้างบนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงอะไร พอจะทราบไหมคะ พนักงานคนนั้นค่อยๆละสายตาจากหนังสือพิมพ์ขึ้นมามองหน้าพวกเขาด้วยแววตาที่อ่านไม่ออก เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า ไม่มีอะไรหรอกครับ โรงแรมมันเก่าแล้ว บางทีมันก็มีเสียงไม้ลั่น เสียงลมบ้างเป็นธรรมดา แต่ว่าเสียงมันเหมือนคนลากของหนักๆเลยนะคะ แล้วห้องของเราก็อยู่ชั้นบนสุดแล้วด้วย คุณมุกพยายามจะอธิบายเพิ่มเติม แต่พนักงานคนนั้นกลับตอบกลับมาด้วยประโยคสั้นๆ ที่ทำให้บทสนทนาต้องจบลงทันที ชั้นบนสุดไม่มีอะไรหรอกครับ คุณลูกค้าคงจะหูฝาดไปเอง พูดจบเขาก็ก้มหน้าลงไปอ่านหนังสือพิมพ์ต่อเหมือนเดิม ไม่แสดงท่าทีสนใจอะไรอีกเลย คำตอบที่ได้รับไม่เพียงแต่ไม่ช่วยให้ความสงสัยของคุณมุกหายไป แต่มันกลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นไปอีก ท่าทีของพนักงานคนนั้นมันดูเหมือนกำลังจงใจปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ ตลอดทั้งวันที่ออกไปเที่ยว คุณมุกก็ยังคงคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องเสียงประหลาด และท่าทีของพนักงานคนนั้น มันทำให้ทริปของเธอไม่สนุกเท่าที่ควรจะเป็น เธอกับแฟนหนุ่มพยายามจะพูดคุยกันเรื่องอื่น แต่สุดท้ายบทสนทนาก็มักจะวกกลับมาที่เรื่องความน่าสงสัยของโรงแรมแห่งนี้อยู่เสมอ แฟนของคุณมุกเริ่มเห็นด้วยแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ไม่ปกติ เขาเสนอว่าหรือเราควรจะย้ายโรงแรมดีไหม แต่ด้วยความเสียดายเงินที่จ่ายไปแล้วเต็มจำนวน พวกเขาจึงตัดสินใจจะลองทนดูอีกสักคืนหนึ่ง เมื่อกลับมาถึงโรงแรมในคืนที่สอง บรรยากาศก็ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างครับ คือเงียบสงัดและวังเวงจนน่าขนลุก แต่คืนนี้ดูเหมือนจะหนักกว่าเดิม เพราะพวกเขาไม่เห็นแม้แต่เงาของพนักงานต้อนรับคนนั้นเลย เคาน์เตอร์ล็อบบี้ว่างเปล่า มีเพียงแสงไฟสลัวสัวที่เปิดทิ้งไว้ พวกเขาก็เลยเดินขึ้นบันไดยังห้องพักกันเอง โดยไม่ได้เจอใครเลยแม้แต่คนเดียว คืนนั้นคุณมุกและแฟนหนุ่มต่างก็นอนไม่หลับกันทั้งคู่ พวกเขานอนนิ่งๆอยู่บนเตียงในความมืด พยายามเงี่ยหูฟังว่าจะมีเสียงอะไรดังขึ้นมาอีกหรือไม่ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าจนถึงประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ และแล้วเสียงที่พวกเขารอคอย และไม่อยากได้ยินที่สุดก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง ครืด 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 เสียงลากของหนักๆบนเพดานดังขึ้นมาอีกแล้ว คราวนี้มันดังต่อเนื่องและยาวนานกว่าคืนแรกมาก มันดังลากไปลากมาอยู่พักใหญ่ เหมือนคนกำลังจัดห้องหรือย้ายเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่อยู่จริงๆ ความกลัวและความอดทนของคุณมุกมาถึงขีดสุด เธอทนไม่ไหวอีกต่อไป แฟนหนุ่มของเธอจึงตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่าง เขาค่อยๆลุกจากเตียงแล้วเดินไปที่ประตูห้อง เขาบอกกับคุณมุกว่า เขาจะลองเปิดประตูออกไปดูที่โถงทางเดิน เผื่อว่าจะเห็นอะไรผิดปกติ หรืออาจจะเจอพนักงานสักคนให้สอบถามได้ คุณมุกพยายามห้ามไว้ด้วยความกลัว แต่แฟนของเธอก็ยืนยันว่าจะแค่แง้มประตูดูเงียบๆเท่านั้น เขาค่อยๆบิดลูกบิดประตูที่เย็นเฉียบอย่างช้าที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง และภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงโถงทางเดินที่มืดสลัวนั้น ก็ทำให้เขาต้องรีบปิดประตูกลับเข้ามาในทันที ทันทีที่แฟนของคุณมุกปิดประตูเข้ามา เขาก็รีบกดล็อกทันที ใบหน้าของเขาซีดเผือดอย่างเห็นได้ชัด คุณมุกรีบกระซิบถามว่าเห็นอะไรข้างนอก แต่เขากลับส่ายหน้าช้าๆ แล้วตอบด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อยว่า ไม่เห็น ไม่เห็นใครเลย โถงทางเดินข้างนอกนั้นว่างเปล่าและเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เงาของพนักงานหรือแขกคนอื่นๆ มันคือความว่างเปล่าที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันหมายความว่าเสียงลากของที่ดังสนั่นอยู่บนหัวของพวกเขาในตอนนี้ มันเกิดขึ้นโดยไม่มีที่มาที่ไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนั้นเองที่เสียง ครืด ครืด บนเพดานดังขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้มันดังกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เหมือนกับว่าใครบางคนที่อยู่ข้างบนนั้น จงใจลากของให้หนักขึ้นและเสียงดังขึ้น เหมือนจะเยาะเย้ยพวกเขาที่พยายามจะหาคำตอบ คุณมุกและแฟนหนุ่มได้แต่นั่งกอดกันนิ่งๆอยู่บนเตียง ไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวไปไหน พวกเขาปิดไฟทุกดวงในห้อง แล้วก็ได้แต่นอนฟังเสียงปริศนานั้นต่อไปในความมืด เสียงนั้นดังอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงชั่วโมงครับ มันลากไปทางซ้ายที ขวาที บางครั้งก็หยุดไปเฉยๆนานหลายนาที ก่อนจะกลับมาดังอีกครั้งในตำแหน่งใหม่ มันเป็นชั่วโมงที่ยาวนานและทรมานที่สุดในชีวิตของพวกเขาทั้งสองคน ความกลัวมันเกาะกลุ่มหัวใจจนไม่สามารถคิดอะไรอย่างอื่นได้เลย พวกเขาไม่ได้พูดอะไรกันอีก ได้แต่สื่อสารกันผ่านแววตาที่เต็มไปด้วยความหวาดผวา และการบีบมือที่ให้กำลังใจกันและกันเท่านั้น จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปจนเกือบจะถึงตีสาม จู่ๆเสียงทุกอย่างก็เงียบลงไปดื้อๆ ความเงียบที่กลับมาในครั้งนี้มันน่าอึดอัดยิ่งกว่าตอนที่มีเสียงเสียอีก เพราะพวกเขาไม่รู้เลยว่ามันจะกลับมาดังอีกครั้งเมื่อไหร่ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ดังขึ้นอีกเลย คืนนั้นทั้งคืน คุณมุกและแฟนหนุ่มไม่ได้นอนเลยแม้แต่วินาทีเดียวครับ พวกเขานั่งพิงหัวเตียงด้วยความหวาดระแวง จนกระทั่งแสงแรกของวันใหม่เริ่มสาดส่องเข้ามาทางช่องหน้าต่าง และทันทีที่ฟ้าสว่าง พวกเขาก็ตัดสินใจตรงกัน โดยที่ไม่ต้องเอ่ยปากพูดอะไรสักคำ ว่าจะรีบเช็คเอาท์ออกจากที่นี่ทันที ทันทีที่ฟ้าสว่างเต็มที่ คุณมุกและแฟนหนุ่มก็รีบเก็บข้าวของทุกอย่างลงกระเป๋าเดินทางอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พวกเขาไม่ได้อาบน้ำหรือทำอะไรทั้งสิ้น แค่ต้องการจะพาตัวเองออกจากห้องพักที่น่าขนลุกนี้ให้เร็วที่สุด เมื่อเก็บของเสร็จเรียบร้อย พวกเขาก็ลากกระเป๋าเดินทางออกมาจากห้อง บรรยากาศที่โถงทางเดินในตอนเช้าก็ยังคงเงียบสงัดเหมือนเดิม ไม่มีวี่แววของแขกคนอื่นๆ หรือแม้แต่พนักงานทำความสะอาดเลยแม้แต่คนเดียว พวกเขาเดินลงบันไดไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดอาดเหมือนเดิม แต่ในตอนเช้านี้เสียงของมันกลับฟังดูเหมือนเสียงคร่ำครวญที่น่าขนลุกมากกว่าเดิม เมื่อลงมาถึงล็อบบี้ พวกเขาก็ได้พบกับพนักงานต้อนรับชายคนเดิม เขากำลังยืนเช็ดแก้วอยู่หลังเคาน์เตอร์ ด้วยท่าทีสบายๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ แฟนของคุณมุกเป็นคนเดินเข้าไปเพื่อแจ้งเช็คเอาท์และคืนกุญแจห้อง พนักงานคนนั้นก็รับกุญแจไปโดยไม่ได้พูดอะไร เขาไม่ได้ถามแม้แต่คำเดียวว่าการเข้าพักของพวกเขาเป็นอย่างไรบ้าง หรือทำไมถึงรีบเช็คเอาท์แต่เช้าตรู่ขนาดนี้ มันเป็นความเงียบที่น่าอึดอัดและผิดปกติอย่างมาก คุณมุกและแฟนหนุ่มก็ไม่ได้พูดอะไรเช่นกัน พวกเขาไม่อยากจะถามหรือต่อความยาวสาวความยืดอะไรกับที่นี่อีกแล้ว แค่ต้องการจะออกไปให้พ้นพ้นโดยเร็วที่สุด หลังจากที่ทำเรื่องเช็คเอาท์เสร็จเรียบร้อยโดยใช้เวลาไม่ถึงนาที พวกเขาก็รีบลากกระเป๋าเดินทางเดินออกมาจากโรงแรมนั้นทันที วินาทีที่เท้าของพวกเขาก้าวพ้นธรณีประตูโรงแรมออกมาสู่ถนนข้างนอก ความรู้สึกเหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกก็ถาโถมเข้ามา พวกเขาสูดอากาศบริสุทธิ์ของตอนเช้าเข้าเต็มปอด เหมือนกับเพิ่งหนีออกมาจากสถานที่ที่อับอากาศและน่าอึดอัดมาเป็นเวลานาน ขณะที่พวกเขากำลังจะเดินจากไปนั้น คุณมุกก็อดไม่ได้ที่จะหันหลังกลับไปมองตัวอาคารของโรงแรมนั้นเป็นครั้งสุดท้าย มันเป็นอาคารไม้เก่าๆที่ดูทรุดโทรมภายใต้แสงแดดยามเช้า ในใจของเธอก็ยังคงเต็มไปด้วยคำถามและความสงสัยเกี่ยวกับเสียงปริศนาที่ได้ยินมาตลอดสองคืน แต่ในเมื่อตอนนี้เธอได้ออกมาจากที่นั่นแล้ว เธอก็ตัดสินใจจะปล่อยให้มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่น่ากลัวเรื่องหนึ่งในชีวิต โดยที่ไม่รู้เลยว่าคำตอบของเรื่องราวทั้งหมดกำลังรอเธออยู่ที่ผนังของล็อบบี้นั่นเอง ขณะที่คุณมุกหันหลังกลับไปมองตัวโรงแรมเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเอง สายตาของเธอก็พลันเหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผนังด้านในของล็อบบี้ ซึ่งเป็นมุมที่เธอไม่เคยสังเกตมาก่อน มันคือกรอบรูปไม้ขนาดใหญ่ที่แขวนอยู่ใกล้กับประตูทางเข้า ในตอนที่เดินเข้าออกตลอดสองวันที่ผ่านมา เธอเห็นมันเป็นเพียงแค่ของตกแต่งเก่าๆชิ้นหนึ่งเท่านั้น แต่ในตอนเช้านี้ ด้วยแสงแดดที่สาดส่องเข้ามาในมุมที่พอดี มันทำให้เธอเห็นรายละเอียดในภาพนั้นได้ชัดเจนขึ้นอย่างประหลาด ด้วยความสงสัยที่ยังคงค้างคาใจ เธอจึงตัดสินใจบอกให้แฟนหนุ่มรออยู่ข้างนอกสักครู่ แล้วเธอก็เดินกลับเข้าไปในโรงแรมนั้นอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย เธอเดินตรงไปหยุดอยู่หน้ากรอบรูปนั้น แล้วก็เพ่งมองเข้าไปในภาพถ่ายขาวดำที่สีซีดจางไปตามกาลเวลา ภาพนั้นคือภาพถ่ายของตัวโรงแรมเอง แต่เป็นโรงแรมในยุคสมัยที่ยังดูใหม่และรุ่งเรือง ด้านหน้าของโรงแรมมีรถยนต์รุ่นเก่าจอดอยู่ และมีผู้คนแต่งตัวตามแฟชั่นสมัยก่อนยืนอยู่สองสามคน แต่สิ่งที่ทำให้คุณมุกต้องเบิกตากว้าง และรู้สึกเย็นวาบไปทั่วทั้งสันหลัง ไม่ใช่ภาพของคนในนั้น แต่มันคือตัวอาคารของโรงแรม ในภาพถ่ายใบนั้น โรงแรมไม้แห่งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่สองชั้นอย่างที่เธอเห็นในปัจจุบัน แต่มันมีชั้นสามอยู่ด้วยครับ มันเป็นชั้นบนสุดที่มีลักษณะเหมือนเป็นดาดฟ้าที่ถูกต่อเติมขึ้นไป มีระเบียงไม้และหลังคาคลุมอยู่อย่างชัดเจน มันคือชั้นที่อยู่เหนือห้องพักของพวกเขาขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น ชั้นที่พนักงานต้อนรับบอกว่าไม่มีอะไร และเป็นชั้นที่ไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วในปัจจุบัน วินาทีนั้นเองที่จิ๊กซอว์ทุกชิ้นในหัวของคุณมุกต่อกันติดอย่างสมบูรณ์ เสียงลากของหนักๆที่ดังอยู่บนเพดานตลอดสองคืนที่ผ่านมา มันไม่ได้มาจากดาดฟ้าหรือหลังคา แต่มันดังมาจากชั้นสามที่หายไป ชั้นนั้นนั่นเอง ความจริงที่น่าขนลุกข้อนี้ มันน่ากลัวยิ่งกว่าการไม่รู้คำตอบเสียอีก เพราะมันหมายความว่า พวกเขานอนอยู่ใต้ห้องที่มีใครบางคน หรืออะไรบางอย่าง ยังคงใช้ชีวิตและทำกิจกรรมของมันอยู่ ทั้งๆที่ห้องนั้นไม่ได้มีอยู่บนโลกแห่งความจริงอีกต่อไปแล้ว คุณมุกยืนนิ่งตัวแข็งทื่ออยู่หน้าภาพถ่ายใบนั้นนานเท่าไหร่ไม่ทราบครับ ในหัวของเธอมันขาวโพลนไปหมด ความกลัวระลอกใหม่ที่น่าสะพรึงกลัวกว่าเดิม ได้พุ่งเข้ามาจับขั้วหัวใจของเธอ มันไม่ใช่ความกลัวเสียงหรือความมืดอีกต่อไป แต่เป็นความกลัวต่อความจริงที่ว่า มิติของกาลเวลาณโรงแรมแห่งนี้ มันอาจจะไม่ได้เดินเป็นเส้นตรงเหมือนโลกใบนอก เธอรีบหันหลังแล้วเดินออกจากล็อบบี้นั้นอย่างรวดเร็วที่สุด โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย เมื่อออกมาเจอแฟนหนุ่มที่รออยู่ข้างนอก เขาก็สังเกตเห็นสีหน้าที่ซีดเผือด และแววตาที่ตื่นตระหนกของคุณมุกได้ทันที เธอไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่าการ ชี้ให้แฟนของเธอลองเดินกลับเข้าไปดูรูปนั้นด้วยตัวเอง และเมื่อเขากลับออกมา สีหน้าของเขาก็ไม่ต่างจากเธอเลยแม้แต่น้อย พวกเขาไม่ได้พูดคุยอะไรกันอีกเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเลยครับ ไม่มีการตั้งสมมุติฐาน ไม่มีการหาเหตุผลใดๆทั้งสิ้น เพราะต่างคนต่างก็รู้ดีว่าสิ่งที่พวกเขาได้เจอนั้น มันเกินกว่าที่เหตุผลใดๆ จะมาอธิบายได้ พวกเขารีบเดินทางออกจากบริเวณนั้นทันที โดยทิ้งปริศนาของชั้นที่หายไป และเสียงลากของปริศนาไว้เบื้องหลังตลอดไป จนถึงทุกวันนี้ คุณมุกก็ยังคงไม่รู้คำตอบว่าเสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงของอะไรหรือของใคร และทำไมชั้นสามที่ถูกรื้อทิ้งไปแล้วในโลกแห่งความเป็นจริง ถึงยังมีกิจกรรมบางอย่างดำเนินต่อไปในโลกแห่งความมืดมิด มันเป็นคำถามที่น่าสงสัย และจะคงอยู่ในใจของเธอไปตลอดกาลว่าในคืนนั้น พวกเขานอนอยู่ใต้ห้องของใครกันแน่ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกคืนหลอนก่อนเข้านอน แล้วเจอกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ